ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านในโครงการนะคะ ไม่ไกลจากกาดฝรั่งนะคะ ในราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ บ้านหลังนี้กว้างๆเลยนะคะทุกท่าน มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ บนพื้นที่ดิน หกสิบ ตารางวาค่ะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ด้านข้างบ้านนะคะ ภายในบ้านตกแต่งไว้สวยงามเลยนะคะทุกท่าน ทำเลดีค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหวน อำเภอหางดง อยู่ใกล้โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติลานนาหางดง อยู่ใกล้โรงเรียนปัญญาเด่นตลาดหางดง มีของแถมให้ด้วยนะคะทุกท่าน แถมเครื่องทำน้ำอุ่น ปั้มน้ำและแท้งค์น้ำนะคะ บ้านสวยนะคะ ภายในก็สวยนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะทุกท่าน ราคาถูกๆนะคะ สองจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน มีถึง สี่ ห้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวค่ะ อยู่ใกล้ตลาดนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชน ท่านใดสนใจบ้านในคลิปนี้นะคะ สามารถปรึกษาหรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ